สวัสดีครับ ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ กลับมาพบกับ FC อีกเช่นเคย ช่องป.ปลาเป็นช่องรับซื้อเหรียญ แล้วก็จำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึงเกี่ยวกับเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกท่านผู้ชมฮะ เหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกวันนี้ เราจะมาดูกันสิว่ามียอดจำนวนการผลิตกันอยู่ที่ ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ ราคาซื้อขายปัจจุบันวันนี้เป็นเหรียญแบบไหนท่านผู้ชมฮะที่วงการนักสะสมซื้อขายกันจริงๆนะปัจจุบันวันนี้เพราะหลายคนหลายท่านก็อาจจะไปดูหลายๆช่องทางใช่ไหมฮะเนาะ แล้วก็ ส่งรูปมาสอบถามป.ปลาว่า คือเขาจะถามป.ปลาเลยว่ารับซื้อเหรียญละเท่าไหร่ <laughs> เหมือนเกิดความมั่นใจว่า ไปดูข้อมูลมาจากไหนๆแล้วเนี่ยนะก็เลยจะพยายามส่งเหรียญไปนะอาจจะส่งเหรียญไปส่งเหรียญมาแล้วก็ไปถามช่องนั้นช่องนี้เหมือนมีความมั่นใจท่านผู้ชมฮะ ไม่ผิดฮะเพราะว่าท่านอาจจะไปดูหลายช่องทาง วันนี้มาฟังป.ปลาพูดฮะก็ลองเอาไปคิดดูว่า จริงแท้จริงเท็จแค่ไหนท่านผู้ชมฮะ เหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย มียอดจำนวนการผลิตออกมาแล้วเนี่ยไม่ว่า จะผลิตที่ต่างประเทศหรือว่าในประเทศไทยด้วยท่านผู้ชมฮะก็ผลิตออกมา ตามข้อมูลเลยก็ราวๆสักรวบรวมแล้วเนี่ย180 กว่าล้านเหรียญ นะ180 กว่าล้านเหรียญ เหรียญปกติธรรมดาท่านผู้ชมฮะเหรียญปกติธรรมดาเนี่ย ป.ปลา ยังไม่เห็นเลยนะว่า จะมีราคาซื้อขาย นะ ไม่มีราคาซื้อขายในความคิด ของป.ปลาแล้วก็ช่องป.ปลาเองก็ยังไม่ประกาศรับซื้อนะฮะ นะเพราะว่ายอดจำนวนการผลิตหลายขนาดเนี่ยท่านผู้ชมฮะ ใครเขาก็มีใช่ไหมฮะใครเขาก็มีฉะนั้นป.ปลาคาดว่า น่าจะยังไม่มีราคาซื้อขายแบบเป็นทางการโดยเฉพาะเหรียญที่ผ่านการใช้งานแบบนี้ท่านผู้ชมนะเหรียญที่ผ่านการใช้งานแบบนี้แล้วด้วยเนี่ย ป.ปลาว่าแม้กระทั่งพ่อค้าแม่ขายที่เขา รับซื้อเหรียญอื่นๆที่ไปจำหน่ายขายแบ่งปันต่อนะป.ปลาว่าเขาก็คิดว่า น่าจะยังไม่ซื้อเช่นเดียวกันนะฮะนะก็อาจจะมีบ้างบางคนบางท่านไหมคือป.ปลาเองก็ไม่ได้ไปตรวจสอบเรื่องนี้เพราะเรื่องการเหรียญกัน10 บาทกาญจนาเนี่ยเพราะว่าเขาผลิตออกมาเยอะนะโอกาสที่ ไม่ต้องนักสะสมท่านผู้ชมฮะระดับ พ่อค้าแม่ขายเนี่ยนะ ก็น่าจะยังไม่ซื้อแบบเป็นทางการท่านผู้ชมฮะเพราะว่ายอดจำนวนการผลิตเยอะอ่ะนี่ป้าปามาบอกแล้วเนาะว่ายอดจำนวนการผลิตเยอะ เพราะว่าหลายคนหลายท่านส่งเหรียญมาช่องป้าปาถามป้าปาแบบชัดเจนนะว่ารับซื้อเหรียญละเท่าไหร่บางคนบางท่านไม่ได้ถามนะว่ารับซื้อไหมอะไรประมาณนี้ป้าปาก็รวบรวมแล้วก็มาทำคลิปให้ดูนะว่าเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษก เหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกเนี่ยท่านผู้ชมฮะมียอดจำนวนการผลิต180 ล้านเหรียญ ขนาด1 ล้านเหรียญ3 ล้านเหรียญนี่ก็ยังซื้อขายกันยากแล้วใช่ไหมฮะถ้าระดับ100 กว่าล้านเหรียญเนี่ยโอกาสที่จะมีราคาท่านผู้ชมฮะปาปาบอกเลยว่า ค่อนข้างยาก นะ ค่อนข้างยากท่านผู้ชมฮะฉะนั้นก็ถ้าหากท่าน จะเก็บเหรียญกาญจนาเนี่ยปาปาแนะนำให้เก็บเหรียญใหม่ๆเลยนะฮะเก็บเหรียญที่ว่ามีโอกาสจะเจอเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะหรือเรียกกันว่าเหรียญ UNC อย่างนั้นน่าจะมีโอกาสบ้างนะ ท่านผู้ชมฮะขนาดเหรียญใหม่ๆเนี่ยตามข้อมูลที่ปาปาเคยเห็นให้กันมาตามคลิปบ้างอะไรบ้างนี่ก็นะ รับซื้อกันจริงๆเลยเนี่ยไม่เกินเหรียญละ11 บาท12 บาทอันนี้เหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะแต่บางท่านก็อาจจะไปดูแบบรับซื้อ บอกว่าไม่ผ่านการใช้งานเหรียญ ราวๆหลักร้อยบาทบ้างอะไรบ้างก็ทำให้แบบ ผู้ที่ถือเหรียญกาญจนาภิเษกเนี่ยก็เริ่มสับสนใช่ไหมฮะแต่พอติดต่อไปเนี่ยเขาก็อาจจะไม่รับบ้างไหมนะก็เลยพยายามถือเหรียญเนี้ย ล่อนไปก็ล่อนมาไปถามช่องทางนั้นช่องทางนี้นะ โดยเฉพาะเหรียญที่ผ่านการใช้งานแบบนี้ท่านผู้ชมฮะนะยังไม่มีราคานะ ก็เรามีสิทธิ์ที่จะดูหลายๆคลิปหลายๆช่องทางได้เรื่องธรรมดาแต่ดูแล้วก็ต้องใช้จิตวิทยานะใช้การคำนวณ ดูเสร็จก็มาดูจำนวนการผลิต เอาง่ายๆเลยว่าเหรียญปกติธรรมดาเนี่ยท่านผู้ชมฮะ10 บาทกาญจนาภิเษกจำนวนการผลิต100 กว่าล้านเหรียญเนี่ยไม่มีราคาฮะแม้กระทั่งเหรียญใหม่ๆไม่ผ่านการใช้งานเลยเนี่ยปอปา คิดว่า ซื้อขายกันก็ไม่น่าจะเป็นแบบเป็นทางการอาจจะเป็นบุคคล2คนอะไรประมาณนั้นที่ซื้อขายพอใจกันเองกับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานแต่ช่องทางรับซื้อแบบเป็นทางการก็โอกาสก็ณวันนี้ก็ยังไม่เห็นมีท่านผู้ชมฮะปอปายังไม่เห็นมีใครประกาศรับซื้อโครมแบบเป็นทางการฉะนั้นบางทีเราไปฟังข้อมูลแล้วก็เขาบอกว่าเหรียญละ100 บาทบ้างอะไรบ้างราคา ต้องฟังด้วยว่าเขาพูดราคาประเมินหรือเปล่าท่านผู้ชมฮะราคาประเมินในซื้อขายไม่ได้จริงนะฮะ นะเขาเอาเพียงราคาประเมินมาพูด ก็อาจจะมีบ้าง เขาก็ไม่ผิดเราก็ไม่ผิดท่านผู้ชมฮะ เขาก็ไม่ผิดที่จะบอกเรานั่นคือราคาประเมิน เราก็ไม่ผิดที่จะฟังเขานะโอเคไหมฮะท่านผู้ชมฮะเหรียญ 10 บาทกาญจนาภิเษกเนี่ยผลิตออกมา100 กว่าล้านเหรียญอ่ะมีทั้งบล็อกนอกบล็อกในท่านผู้ชมฮะนะบางคนก็บอกว่าขายคู่กันได้ราคาเท่านั้นเท่านี้คืออย่างท่านผู้ชมฮะบล็อกนอกอาจจะผลิต ห่างขอบบล็อกในชิดขอบอะไรประมาณนี้ใช่ไหมป.ปาได้ยินข้อมูลเหรียญ10 บาทกาญจนามาตั้งแต่10 กว่าปีที่แล้วท่านผู้ชมฮะจนถึงปัจจุบันวันนี้ป.ปาก็ไม่เห็นมีใครเขาซื้อแบบเป็นทางการเลยนะบล็อกนอกบล็อกในเนี่ยแรกๆเลยก็จะมี ปัจจุบันนี้ก็น่าจะมีฮะแต่อยู่เพียงแต่วงการลับๆไหมแบบซื้อขายกันสองคนระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายเท่านั้นเอง นะแต่ว่าจะให้แบบว่าซื้อขายกันโครมโคมโจ่งแจ้งในป.ปาก็ยังไม่เห็นเลยบล็อกนอกบล็อกในนะ เพราะซื้อแล้วเนี่ยเขาก็จะไปทำใหม่ท่านผู้ชมนะจะไปจำหน่ายขายต่อก็ไม่ได้เพราะนักสะสมเขาไม่นิยมเล่นหา ป.ปานำข้อมูลส่วนใหญ่ก็จะเป็นความจริงมาพูดให้ฟังฮะนะแต่ก็มีน้อยคนที่จะมารับฟังตรงนี้ ส่วนมากก็จะไปฟังเขาก็จะบอกว่าเหรียญราคาหลักแสนหลักล้านอีกนั่นแหละก็จะไปฟังกันตรงนั้น นะ ฟังกันตรงนั้น ก็ลองไปคิดดูเขาประกาศหลักแสนหลักล้านนะเนี่ย ก็ลองส่งไปขายเขาเขารับซื้อจริงหรือเปล่าท่านผู้ชมฮะยกตัวอย่างในข้อมูลตรงนี้นะเหรียญอื่นก็อาจจะมีแต่ทั้งนั้นป.ปาบอกแล้วเขาก็ไม่ผิดเราก็ไม่ผิดที่จะฟังแต่ว่าป.ปาได้พบนักสะสมเพียงแต่ว่าส่งมาถามช่องป.ปาว่ารับซื้อเหรียญละเท่าไหร่ <laughs> ตอนนี้ส่งกันมามากเลยท่านผู้ชมฝากบอกตรงนี้เนาะ ช่องป.ปายังไม่รับซื้อฮะเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกหากเป็นเหรียญปกติธรรมดาท่านผู้ชมฮะ เหรียญปกติธรรมดา เขาจะ ปั๊มจะพิมพ์จะสร้างมาโดยมีด้านก้อย กับด้านหัวเนี่ยหันไปทิศทางเดียวกันนะฮะ สังเกตดูนี่คือเหรียญปกติธรรมดาไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ ไม่มีราคานะฮะ ดูให้ดีหันไปทิศทางเดียวกันนะไม่มีราคานะฮะ โอเคไหม แต่เหรียญที่จะพอมีราคาบ้างท่านผู้ชมฮะ ปัจจุบันมันเนี่ยใช้คำว่าเหรียญ แปลกเหรียญปั๊มผิดพลาด วงการก็เรียกกันว่าเหรียญ error coin บ้างอะไรบ้างป.ปาไม่ค่อยจะมาใช้คำว่า error coin เพราะคนไทยไม่ค่อยจะรู้จัก ใช้กันภาษาบ้านนอกบ้านๆก็คือเหรียญปั๊มผิดพลาดนั่นแหละเหรียญแปลกแตกต่างจากรูปแบบเดิมเขา แตกต่างจากรูปแบบฮะรูปแบบเดิมก็คือการที่ว่าเขาปั๊มมาทางด้านหัวด้านก้อยเนี่ยเขาไปทิศทางเดียวกันท่านผู้ชมฮะเหรียญแบบนี้ไม่มีราคานะฮะเหรียญปั๊มผิดพลาดไม่มีราคา แต่เหรียญที่จะมีราคาบ้างสำหรับเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกเนี่ยก็ต้องเป็นเหรียญแปลกท่านผู้ชมนะก็คือ เอายังไงเดีย เขาผลิตออกมาเยอะแบบเนี้ยนะผลิตออกมาเยอะไม่มีราคาแต่จะมีราคาบ้างก็จะเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมเนี่ยนะป.ปามาแบบเรียบๆง่ายๆเลยนะ โอเคไหมท่านผู้ชมลองนะลอง นะถ้าเห็นว่าแบบนี้ท่านเก็บไว้เยอะแล้วเนี่ยนะ เขายังขายไม่ได้ใช่ไหมฮะก็ลองเอามาสังเกตดูมาพลิกดูจับด้านก้อยตั้งขึ้น หมุน อ่ะเห็นไหมฮะ เขาเป็นในรูปแบบพระเศียรเอียงก็คือปั๊มผิดพลาดนั่นแหละท่านผู้ชมนะพระเศียรเอียงแบบเนี้ยหรือไม่ก็เป็นพระเศียรขวางใช่ไหมฮะ แล้วก็พระเศียรสลับสมมติว่าด้านก้อยตั้งขึ้นใช่ไหมฮะ เหรียญของท่านตั้งก้อยด้านขึ้นท่านหมุนมาแล้วปื๊ดเป็นเอียงแบบนี้ป.ปารับซื้อ ขวางแบบนี้ป.ปารับซื้อ สลับแบบนี้ป.ปารับซื้อ นะจะเอียงแบบนี้บ้างก็รับซื้อ จะเอียงฝั่งนี้บ้างก็รับซื้อ แล้วก็เอียงแบบนี้ก็รับซื้อใช่ไหมฮะแล้วก็เหรียญเมื่อกี้นี่เอียงแบบนี้ใช่ไหมฮะอ่ะป.ปารับซื้อคือปัจจุบันมันเนี่ย เหรียญตามกระแสสำหรับเหรียญ10 บาท10 บาท กาญจนาภิเษกรูปแบบเนี้ยเขาจะรับกันในรูปแบบจะซื้อขายกันในรูปแบบพระเศียร เอียงพระเศียรขวางพระเศียรสลับท่านผู้ชมฮะก็ต้องง่ายๆไม่ต้องเป็นเหรียญปั๊มผิดพลาดนั่นแหละนะฮะ ฉะนั้น ช่องป.ปารับซื้อ ในรูปแบบการปั๊มผิดพลาดแบบนี้ท่านผู้ชมฮะแต่แบบนี้ป.ปายังไม่รับซื้อ นะก็ลองติดต่อช่องทางที่เขาประกาศกันนะที่เขาเอานำประกาศที่ท่านอาจจะดูคลิปเขาไม่จบไงท่านผู้ชมนะ ดูคลิปเขาดูให้จบ เชื่อว่าถ้าเราดูจบสัก 2-3 คลิปที่เขาทำมาเนี่ยท่านผู้ชมท่านจะรู้เลยว่า เขาตัวตนเขาอยู่ตรงไหนเขารับซื้ออะไรยังไงนะจริงไหมนะถ้าดูสัก 2-3 คลิปแล้วเนี่ยเราขายอย่างที่เขาประกาศรับซื้อไม่ได้เนี่ยป.ปาก็คิดว่า ก็น่าจะเลิกนะเลิกติดตาม ไหม ถ้าติดตามแล้วไม่มีประโยชน์ให้กับเราเลยไม่มีข้อมูลความจริงเลยนะ เพราะเราจะรู้ว่าหลายๆคนก็บอกป.ปาเห็นมาก็บอกเขาเอายอดวิวเขาเอายอดวิวในเมื่อเรารู้ว่าเขาเอายอดวิวอะ ท่านผู้ชมถ้าหากมันเสียเวลาสำหรับเราแล้วเราก็ มีหลายช่องทางมากที่น่าติดตามท่านผู้ชมอะไม่ต้องช่องป.ปาหรอกนะ มีหลายช่องทาง <coughs> ลองไปสังเกตดูนะฮะ เราดูช่องนั้นๆ 4-5 ครั้งแล้วเนี่ยถ้าหากไม่เป็นความจริงเราก็อย่าไปดูเขา เราจะได้ไม่ต้องปวดหัวเราจะได้ไม่ต้องเครียดเราจะต้องไม่ต้องไปเก็บเหรียญผิดเข้าใจไหมฮะนะว่าต้องโอ้ยดีไม่ดีไปดูเขาครั้งเดียวเขาประกาศรับซื้อแสนคลิปต่อไปเหรียญอื่นก็รับซื้ออีกแสนหนึ่ง200,000 300,000ดีไม่ดีเราจะไปซื้อเหรียญอย่างนี้มาเก็บไว้ เพราะไปเชื่ออะไรผิดๆไงท่านผู้ชมนะถ้าถูกป.ปาก็ยินดีแต่ถ้าเขาเป็นคลิปผิดถึง 2-3 คลิปแล้วก็เขาไม่รับซื้อสักทีหรือติดต่อไม่ได้เนี่ยไม่สามารถจะได้พูดคุยกับ เขาเลยเนี่ย ไม่รู้ข้อมูลจากความจริงเขาเลยเนี่ยเราก็ควรจะ จะพูดยังไงดีท่านผู้ชมเลิกติดตามไปก่อนได้ไหมยังไม่ต้องดูเราไปหาดูร้านที่เขารับซื้อจริงๆนะ แล้วก็ดูคลิปเขาให้จบ โอเคเนาะ อ่ะสำหรับใครที่มีเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกด้านก้อยตั้งขึ้นถ้าหากท่านหมุนมาแล้วเอียงแบบนี้ขวางแบบนี้สลับแบบนี้ป.ปลารับซื้อโอเคเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันใหม่ป.ปลาพยายามจะนำข้อมูลของจริงมาบอกให้ท่านฟังฮะ เก็บเวลาของเราไว้ไปทำอย่างอื่นฮะ5 นาที10 นาทีที่เรา ดูคลิปแล้วหลายๆ ครั้งแล้วมันไม่เป็นความจริงเราเก็บเวลาเราแต่ละครั้ง5 นาที10 นาทีเนี่ยไปทำงานชีวิตประจำวันเราดีกว่าท่านผู้ชมฮะเนาะเหรียญหลักแสนหลักล้านไม่สามารถหากันได้ง่ายๆท่านผู้ชมนะ โอเคนะคลิปหน้าเดี๋ยวพบเจอกันเนาะคลิปนี้ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณก็ ลากันไปก่อนสวัสดีครับ